สวัสดีค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่า พระภิกษุสงฆ์เมื่อมรณภาพแล้ว ทรัพย์สินจะตกเป็นของใคร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
สำหรับพระภิกษุสงฆ์ค่ะ เมื่อทำการบวช จะมีทรัพย์สินที่ติดตัวมาก่อนบวชค่ะ ทรัพย์สินที่ติดตัวมาก่อนบวชนั้น จะเป็นของพระภิกษุสงฆ์เอง แต่ในระหว่างบวช หากพระภิกษุสงฆ์ได้รับทรัพย์สินแบบปาติกบุคลิกทาน นั่นหมายถึงทรัพย์สินที่พระภิกษุสงฆ์ได้รับแบบเฉพาะเจาะจง ซึ่งเป็นของพระภิกษุสงฆ์เอง หากมรณภาพไป ทรัพย์สินนั้นจะตกเป็นของวัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระภิกษุรูปนั้น ซึ่งคำว่าภูมิลำเนาของพระภิกษุได้แก่วัดที่จำพรรษาค่ะ และทุกท่านคะ ทราบหรือไม่ว่า ในกรณีที่พระภิกษุสงฆ์ค่ะ ได้ทำการลาสิกขาไปก่อน ทรัพย์สินที่มีอยู่ก็จะติดตัวพระภิกษุสงฆ์ไปแบบบุคคลธรรมดา แต่ถ้าในระหว่างที่เป็นพระได้มีการจำหน่ายทรัพย์สินไปก่อน อาทิเช่น หนึ่ง ได้ทำการโอนให้กับบิดามารดา หรือทำการบริจาคให้กับวัด ทรัพย์สินนั้นก็จะตกเป็นของบุคคลดังกล่าว หรืออีกวิธีการหนึ่ง พระภิกษุสงฆ์อาจจะทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินของตนให้กับบุคคลใดก็ได้ ทั้งนี้พินัยกรรมที่พระภิกษุจะทำ สามารถทำได้ทั้งหมด ห้า ประเภท ได้แก่พินัยกรรมแบบธรรมดา พินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับ พินัยกรรมด้วยวาจา พินัยกรรมแบบลับ และพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมือง ซึ่งเมื่อพระภิกษุสงฆ์ได้จำหน่ายทรัพย์สินออกไปหมดแล้ว และมรณภาพลง ทรัพย์สินเหล่านั้นก็จะเป็นของบุคคลที่พระภิกษุสงฆ์ได้จำหน่ายออกไป แต่หากยังมีทรัพย์สินติดตัวอยู่ในระหว่างที่เป็นพระและมรณภาพ ทรัพย์สินเหล่านั้นก็จะตกเป็นของวัดที่พระภิกษุสงฆ์นั้นมีภูมิลำเนาค่ะ ทั้งนี้หากทุกท่านมีปัญหากฎหมาย สามารถปรึกษาได้ที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีทั่วประเทศ และสามารถติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด ค่ะ ขอบคุณค่ะ